เอาล่ะครับผมก็สวัสดีวัยรุ่นออฟกอนและวัยรุ่นซาลาบิดอาราเบียทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผมเรา Channel วันนี้ผมก็จะมารีวิวยามาโตะขอตัดแป๊บเออก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวยามาโตะกันนะครับผมขอจะไม่อ่านแท็กกับ skill เยอะนะครับก็ไปดูช่องอื่นเอาเองนะช่องกูเน้นการเล่นนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่องผมเน้นการเล่นนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตอนนี้ก็เป็นเหรียญที่ผมจะใช้ก็เป็นเหรียญกากานะครับเหรียญฟรีที่เขาแจก เป็นเหรียญ S มัดอัครีโปรตุกัส ดี เอส นะครับเป็นเหรียญเลเวลเจ็ดกับเหรียญเลเวลหกนะครับก็ skill ยังไม่ตันทีนะครับก็นี่ครับคุณสมบัติแม่จะโดนการโจมตีเอ้ยไม่อ่านอ่ะไปหาช่องอื่นเอาเองผมไม่เน้นอ่านคุณสมบัตินะครับอ่าผมไม่ใช่ช่องเน้นอ่านนะผมเน้นพาไปพาไปดู skill play ในเกมกันแล้วก็เล่นให้ดูกันมากกว่านะครับก็เดี๋ยวเราตัดไปในเกมมาครับผมตอนนี้เราได้ทำการเข้ามาสู่ในเกม State Alabasta นะครับผม มา มาครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตะวันดูกอดุดหมอ ทุยตะวัน Channel เอ เอส ทู กันด้วย เอ็ก เอ็ก เอ็กซ์ ทู ไม่ใช่ ที เอ็กซ์ ทู กันด้วยนะครับผมกวนตีนทุกคืนทุกวันนะไอ้หำมามามา ก็กดไลค์ให้ผมด้วยเลยใครที่ไม่กดไลค์เนี่ยผมจะไปอัดตูดไม่เอ้ยมามามาเข้าสู่เกมกันเลย มาแล้วยามาโตะเกลือนะครับยามาโตะเนี่ยเป็นตัวที่ที่สุดใน One Piece Bounty Run นะไม่ใช่ตัว อี เอ็กซ์ นะครับผม อี เอ็กซ์ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ดาบตัวที่มาในช่วงแบบพวกปีใหม่อะไรพวกนี้ใช่หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเพราะผมก็ไม่ได้ติดตามมีช่วงหนึ่งที่ผมเลิกติดตามข่าวจาก One Piece นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวจากแบบประมาณว่า ตัว เออเป็นตัวแบบพวกปีใหม่หรือเปล่าไอ้ตัวนี้จะเหมือนโอเด้งเลยเป็นดึงธงอมตะนะครับจะไม่มีใครสามารถโจมตีเขาได้นะครับ เอ้ยกดผิดทุกคนโทษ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  โทษโทษโทษทีนะผมอาจจะกากหน่อยผมเล่นมาใน League Battle นะครับ มันเป็นเคาน์เตอร์นะทุกคน ปืนดาบกูไปดีไอ้ไก่มาดีมาดีมาดี ตายไปซะไอ้แก่ มาดิสัตว์รู้จัก โฟร์ เค อาร์ มึงอย่าทะลึ่งครับมึงอย่าทะลึ่งมึงอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง มึงอย่ามึงอย่าทะลึ่งไอ้บ้าอย่าทะลึ่งกับยามาโตะให้มาก อ่า รู้จัก โฟร์ เค เปล่าเดี๋ยวกูต้องหาเพลงประกอบให้มันมันๆละกลายเป็นพวกเด็กแว้นงั้นงั้นละหาไม่ใช่เหยาะเหยาะเหยาะเดี๋ยวผมต้องหาเพลงมันๆละใส่มามามา มายามาโตะกูมาแล้ว ลากูสายวิ่งกูไม่ทำหน้าที่สายวิ่งเลยใช่หน้าที่บู๊อย่างเดียวเลยเกมมันจะไปชนะเหรอวะ ยามาโตะมันโกงตรงที่ว่ามันจะเหมือนโอเด้งเลยแต่เป็นโอเด้ง วี สอง นะ อันนี้มันจะเป็นแบบผมไม่แน่ใจว่าดีกว่าเดิมหรือกากกว่าเดิมนะแต่ความที่ผมรู้สึกว่าโอเด้งมันดีกว่าหรือเปล่านะหรือเปล่านะอย่าเพิ่งด่ากูก่อน นะผมความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันไงผมก็คิดว่าโอเด้งมันอาจจะดีกว่าแต่แบบไหนๆก็มายามาโตะก็มาแล้วต้องอวยเขาหน่อยเป็นตัว อี เอ็กซ์ ผู้หญิงที่สวยที่สุดแล้วและก็น่าจะดีที่สุดแล้วมั้งรอที่สุดนะครับรองจากยามาโตะก็น่าถ้าเป็นนับเป็น อี เอ็กซ์ ตัวผู้หญิงนะเพราะมันแค่ไม่ค่อยมีเลยนะในเกมนี้จะเป็น อี เอ็กซ์ และเป็นตัวหญิงอะเป็นนี่แต่ชายชาตรีนะครับ เป็นตัวแรกที่รู้สึกว่ายามาตะ อืมอืมอืม อืม โอ้ยไม่ค่อยสะทบสะเตือนรู้ตุ๋ยเท่าไหร่ ดึงไปโอ้ไม่ตายครับน้องผมไม่ตาย อ้ากูตาย เดี๋ยวกูจะไปแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งให้มาบำบัดดื้อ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 จะแพ้แล้วจะแพ้แล้วไม่ เออไม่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  กูได้ปวดละดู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  แบดแบดเก็บมาไปแล้วไป
ฉันรักเธอ ขอโทษที
ไอเด็กเวนอ้ายจบแบบ มาครับผมอ่าตอนนี้เราใช้ทำการเข้าสู่เกม One Piece Bounty Run ก็ขอคลิปนี้นะครับผม ผมขอไม่เยอะ คลิปที่แล้ว เมื่อรีวิวอาคายนุผมได้สิบไลค์คลิปนี้ผมขอ หนึ่งแสนไลค์โอ้ยใจบ้าบริษัทมันจะเอาไลค์แดกข้าวเออผมขอประมาณ ห้าไลค์ห้าไลค์ก็พอแล้วครับมา เอาคำๆเอาคำๆเอาห้าไลค์ก็พอครับ กอแป๊ะดูแหนมทุกอย่างไอ้เหี้ยตึงปะล่ะกอแป๊ะดูแหนม แป๊ะดูแหนมเขาเป็นไอดอลผมไอดอลไอดอลไอดอลมาละ <laughs> คลิปกูไม่มีสาระเลยนี่แหละคนก็เลยไม่ค่อยติดตามกัน มีแต่เล่นให้ดูไอ้เหี้ยอ่านคุณสมบัติอ่านแท็กขี้เกียจอ่านไอ้เหี้ย
เรียบร้อยครับผมทุกคน
เดี๋ยวผมจะไปยึดฝั่งนู้นโชว์นะทุกคนดูนะถ้าผมรอดกลับไปก็ดูกันครับตอนนี้มันต้องยึดธงนะแต่ผมว่าผมติดผมติดเล่นโรเจอร์บ่อยจนแทบลืมว่ายามาโตะมึงต้องยึดไม่ใช่มาเล่นคือเออแบบนี้ดูนะทุกคน
โอ้
ตามเตรียมมันเหมือนโอเด้งเลย
แค่เล่นเกมก็แค่นั้นเองฉันไม่ได้หายแค่ไม่ได้คุยกระวนกระวาย
ครับ
เออขอโทษทีพี่อินไปหน่อย เออแต่น้องๆครับ เมื่อกี้พี่โดนอุกกาบาตชนใช่ปะพี่รู้สึกพี่เมาเมายังไงก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยน้องๆดูพี่เดินดิ เดินเหมือนคนเมาเลยอ่ะครับว่าในอุกกาบาตมันมีสารพิษอะไรหรือเปล่า น้องซากุระพี่จะไม่ไหวแล้วเรียกรถโรงพยาบาลที แต่ว่ารถโรงพยาบาลที่ไหนจะมาวะเฮ้ย
ตายไปซะ
มีแต่น้ำ เฮ้ยเหมือนพี่
อ้ายมันหนีว่ะแม่งไอ้ไก่
เกิดอะไรขึ้นกับพี่เนี่ยเอ้า เฮ้ยทุกคน พี่มีพลังพิเศษ
มึงมานี่ไอสัตว์เจอกูแน่ไอเด็กเวร
วิ่งบนน้ำได้ครับน้องๆไปแล้วจ้า พลังพิเศษอะไรครับเนี่ย ยาฮูกระโดดได้ไหมอ๋อกระโดดได้ด้วย
ตายไปซะไอ้โง่ นี่ครับดูดิทุกคนดู
กระโดดพี่กระโดดกระโดดพี่ความแรงเลยว่ะ
มันจะไม่สามารถทำยามาโตะผมได้นะครับ
เออเฮ้ยอะไรครับเนี่ย เฮ้ยทุกคนดูดิ พี่มีพลังเดอะแฟตครับผม
ตายไปซะ
เฮ้ย แสดงว่าในอุกกาบาตมันต้องมีแบบว่าสารกัมมันตรังสีอะไรบางอย่าง
ถ้าฝนตกใช่ด้วยนะตะวัน
ทำให้กลายเป็น
เอาทุกคนผมยังไม่ตายอ่ะเอา
เดี๋ยวพี่จะใช้พลังความเร็วให้ดูนะครับทุกคนไป
ครับแม่
เฮ้ย
มามา
ดูดิ พี่หยุดพี่วิ่งแบบ <laughs> วิ่งแบบน้ำหยุดอะครับเออไปแล้วจ้าอ๋อ
อืม
คอมจะระเบิดคอมจะระเบิด
กี่โมงนะตะวัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สตาร์ทไงสุดขอบฟ้า
เจ็ด มาครับท่านผู้ชม
จะไม่มองย้อนมา อะไรครับเนี่ยเอ้ยมันเวอร์เกินไป อ๋อโดนอุกกาบาตชนก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ได้มาแล้วธง
น้องๆก็ดูกันเอาเองนะครับผมว่า ข้อดีของการโดนอุกกาบาตชนนะมันเป็นยังไง เดี๋ยวพี่ไปรับน้องซากุระก่อน ซากุระพี่มาแล้วยาเอออ๋อ วิ่งเร็วไม่เร็วก็ต้องดูเอาเองนะครับเออวิ่งวิ่งลงน้ำมาเองเองก็ดูเอาละกันความสามารถพิเศษอะ
ตายไปซะ ไอ้กด
มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอครับ มาแล้วจ้าซากุระรอพี่แป๊บไป กระโดดแบบ slow motion อ๋อไม่ถึงว่ะ เฮ้ยต้องใช้พลังทั้งหมดที่มีครับผมยา เออถึงแล้วอ้าว ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ น้องซากุระพี่อยู่ตรงนู้น
เราตัดไปกันต่อ
การวิ่งบนน้ำเนาะ
นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นตาที่สามนะเดี๋ยวผมตัดไปเลยละกัน
ที่ฟุกหรือเปล่า
มาครับผม
อุกกาบาตชนนี้
นี่ยามาโตะผมมาแล้วก็ยามาโตะเนี่ยก็ เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ว่าคุณภาพมากนะครับผมสำหรับเจ้ายามาโตะ สามผมเล่นแค่สามตาพอนะเพราะเดี๋ยวเนื้อที่ในโทรศัพท์มันเต็ม นะครับต้องขออภัยด้วยสำหรับใครอยากดูเยอะกว่านี้ ถ้าอยากดูเยอะผมอาจจะมาทำ stream วันนี้นะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ
อย่าดูอย่าชนนะหยุดเวลา
ไปครับ
สวยอะทุกคนดี โอ้ my god
มีใครดูธงเลย
เออเอ้า
แบบนี้ผมก็ได้แบบ
น้องซากุระหาย น้องซากุระพี่หายไปไหนวะ สงสัยโดนอุกกาบาตชนหรือเปล่า ตกน้ำไปครับผมเฮ้ย ซากุระ
มาอัพไวโรน
ซากุระหายไปไหนวะโอ้ พี่อุตส่าห์พาน้องเขารอดได้แล้วเอ้ย
แตกสองเป็นไงล่ะไวรุ่น โอ้ย ไม่ไม่ไม่กระเด็นไม่ตายนะไม่ได้ตึงอะครับไม่ได้ตึงอะ
แน่อ๋อตาย
ลืม
ตามแบบนี้มันไม่ได้อีกแล้วอะครับ
แตกสองบ้าไปแล้ว ดึงไปสวยๆไม่ใช่หมายละ โอ้ยโอ้ยอะไรวะน่ะ ตูม ตัดไปท้ายคลิป ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็วันนี้ผมก็ ก็จะมาวิพากษ์วิจารณ์ยามาโตะนะก็ก่อนที่จะจบก่อนที่จะปิดคลิปนะเดี๋ยวตัดสำหรับยามาโตะนะครับที่ได้เป็นระดับตัวละครถึงขั้น Extreme หรือบูทรุ้งนะครับผมหรือ อี เอ็กซ์ นั่นแหละผมขอให้เอ่อ ให้คะแนนยามาโตะเต็มสิบผมให้แบบมันยังขาดขาด Extreme ส่วนใหญ่ผมมักจะให้สิบคะแนนเลยนะแต่ว่าแบบยามาโตะมันไม่ค่อยคู่ควรกับการเป็น Extreme เท่าไหร่เพราะความสามารถมันแบบความสามารถน้องยังน้อยอ่ะเออนะก็คือว่าผมให้สักแปดคะแนนถึงเก้าคะแนนก็พอแล้วนะสำหรับยามาโตะก็อย่าโกรธผมนะแต่แบบอันนี้จริงๆจริงๆนะเพราะแบบดราม่ามันก็เยอะแต่ถ้าแบบถ้าเล่นเป็นมันก็ไม่ได้กากนะมันโหดนะแต่ว่าผมแค่แบบไม่ค่อยถูกใจนิดนึงตรงที่สายวิ่งแต่มันคล้ายๆสายโล่ยังไงก็ไม่รู้ว่าแบบพวกสายโล่สายหมัดอะ มันไม่เหมาะกับสายวิ่งอะโอเด้งมันยังทำได้ดีกว่านี้เพราะแม่งต้องมีตั้งกันโดโมกิที่สามารถเคลื่อนย้ายไปข้างหน้าได้ถูกปะครับแต่ตัวนี้มันไม่มี skill เคลื่อนย้ายเลยเห็นปะ มันมีแต่ skill ไปข้างหลังทุกคนเห็นปะเนี่ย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 มันมีแต่ skill โจมตีอย่างเดียวเลยทุกคนนะนะครับทำให้ผมให้คะแนนแค่แปดถึงเก้าคะแนนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่ดูจนจบนะครับบายครับ